ในข่าวรายงานถึงการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศพม่าในช่วงที่ผ่านมานะครับว่ามีศูนย์กลางของรอยเลื่อนอยู่บริเวณตอนเหนือหรือว่าตอนบนของประเทศพม่าครับแต่ว่าในไทยเราก็สามารถรับถึงแรงสั่นสะเทือนนี้ได้เหมือนกันที่เป็นแบบนี้เพราะว่าทั้งในไทยและพม่าก็มีรอยเลื่อนของเปลือกโลกติดต่อกันอยู่ครับ
รอยเลื่อนคือรอยแตกของแผ่นเปลือกโลกเกิดจากแรงบีบอัดแรงดันความร้อนที่สะสมในตัวหินจนทำให้เนื้อหินนั้นแตกและเคลื่อนตัวออกนะครับการเคลื่อนตัวจะเป็นไปได้ทุกทิศทางทั้งแนวดิ่งแนวนอนหรือเป็นแบบผสมหากเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวระดับที่ต่ำแต่หากเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันแผ่นดินไหวขนาดที่ทำให้ตึกรามบ้านช่องพังได้ก็จะเกิดขึ้นตามมาครับรอยเลื่อนนั้นอาจจะมีความยาวตั้งแต่เซนติเมตรไปจนถึงเป็นร้อยร้อยกิโลเมตรโดยเกิดขึ้นในบริเวณที่ลึกลงไปใต้พื้นดินที่เราไม่สามารถมองเห็นหรืออาจต่อเนื่องมาถึงบนพื้นดินสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ
แผ่นดินไหวถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่เรายังไม่สามารถพยากรณ์ได้ล่วงหน้านะครับดังนั้นเพื่อการรับมือและก็เตรียมความพร้อมครับควรเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมเช่นไฟฉายอาหารน้ำดื่มและต้องมีสติทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงนะครับ